สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกคนมาฝึกฟังภาษาอังกฤษแบบที่เป็นคำบรรยายภาพกันนะครับ ผมจะมีภาพขึ้นมาให้นะครับหนึ่งภาพแล้วก็จะอ่านคำบรรยายภาพให้ฟังทีละข้อนะครับ A B C D ไล่ไปนะครับ เราต้องตั้งใจฟังนะครับ และจับใจความให้ได้ว่าข้อไหนนะครับ สามารถอธิบายภาพที่เห็นเนี่ยได้ถูกต้องที่สุดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ภาพแรกคือ ภาพนี้ครับใครทำอะไรอยู่ครับ ข้อ A บอกว่า The woman is checking items off a list. ข้อ B ครับ The woman is taking a note on the paper. ข้อ C ครับ The woman is stapling some papers. ข้อ D ครับ The woman is folding a paper. เอาใหม่นะครับ ข้อ A The woman is checking items off a list. ข้อ B ครับ The woman is taking a note on the paper. ข้อ C ครับ The woman is stapling some papers. ข้อ D The woman is folding a paper. รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A The woman is checking items off a list. ข้อ B ครับ The woman is taking a note on the paper. ข้อ C ครับ The woman is stapling some papers. ข้อ D The woman is folding a paper. ฟังออกไหมครับ คิดว่าข้อไหนตรงกับภาพที่เห็นที่สุดครับ เฉลยคือข้อ C นะครับ The woman is stapling some papers. แปลว่าอะไรครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลัง แม็กนะครับ หรือว่าเย็บเอกสารเย็บกระดาษนะครับคำว่า Max เป็นยี่ห้อเนาะคนไทยก็ใช้ทับศัพท์นะครับว่า Max กระดาษนะครับ แต่จริงๆมันคือยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อของ stapler ก็คือเครื่องเย็บกระดาษนะครับ ส่วนอันเนี้ยเรียกว่า stapling นะครับ stapling ก็แปลว่าการเย็บกระดาษนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลังเย็บกระดาษอยู่นะครับเป็นข้อ C นั่นเอง ข้อ A บอกว่าอะไรครับ ข้อ A The woman is checking items off a list. ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเช็ครายการต่างๆเนี่ยออกไปจากเหมือนขีดฆ่ารายการออกจาก list ที่มีอยู่นะครับ ใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไม่มี list ไม่มีการขีดฆ่าอะไรนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อ B The woman is taking a note on the paper. ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจดโน้ตบนกระดาษครับ ใช่ไหม ไม่มีการเขียนเลยนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่จดโน้ต ข้อ D The woman is folding a paper. Folding ก็คือพับนะครับ พับกระดาษ ผู้หญิงกำลังพับกระดาษครับ ใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นข้อ C ผู้หญิงกำลังเย็บกระดาษอยู่นั่นเองครับ ภาพต่อมาครับ เป็นภาพนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วมาฟังว่าข้อไหนบรรยายได้ถูกที่สุดนะครับ ข้อ A The truck is being loaded with crates. ข้อ B ครับ The truck is parked next to a tree. ข้อ C ครับ The truck is stuck in traffic.
ข้อ D ครับ The truck is being washed. ข้อไหนครับ รอบที่ 2 นะครับ The truck is being loaded with crates. ข้อ B ครับ The truck is parked next to a tree. ข้อ C ครับ The truck is stuck in traffic. ข้อ D ครับ The truck is being washed. รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A บอกว่า The truck is being loaded with crates. ข้อ B ครับ The truck is parked next to a tree. ข้อ C ครับ The truck is stuck in traffic. และข้อ D The truck is being washed. ข้อไหนครับ น่าจะตรงกับภาพนี้ที่สุดคือข้อ A ใช่ไหมครับ ไม่น่าใช่ ข้อ C นั่นเองนะครับ ถูกต้องครับ บอกว่า the truck is stuck in traffic แปลว่ารถบรรทุกเนี่ยจอดติดอยู่บนถนนนะครับ stuck ก็แปลว่าติดอยู่นะครับ traffic ก็คือการจราจรนะ รถบรรทุกเนี่ยจอดติดอยู่บนถนนนะครับ ก็น่าจะตรงที่สุดนะ เพราะว่ารถติดเห็นไหมครับ แล้วคันนี้ก็ขยับไปไหนไม่ได้นะครับ ติดอยู่บนถนนนั่นเอง ข้อ A บอกว่าอะไรครับ ข้อ A the truck is being loaded with crates. Crates ก็คือลังไม้นะครับ ลังใส่สินค้านะครับ ก็แปลว่ารถบรรทุกเนี่ยกำลังถูกบรรจุเข้าไป loaded ก็คือขนเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปกำลังถูกใส่ลังไม้เข้าไปนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยวเลย ข้อ B บอกว่าอะไรครับ The truck is parked next to a tree. ก็คือจอดนะครับ รถบรรทุกเนี่ยจอดอยู่ข้างๆ หรือว่าใกล้ๆกับต้นไม้ครับ มีต้นไม้ไหมครับในภาพนี้ ไม่มีนะ ไม่ได้จอดนะครับ มันกำลังวิ่งนะครับ แต่ว่ามันติดเฉยๆนะ ไม่ได้จอดนะครับ รถมันติดนะครับ ไม่ใช่จอด park นี่แปลว่าจอดคือแบบไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ไม่น่าใช่ ข้อ D The truck is being washed. รถบรรทุกกำลังถูกล้างอยู่ครับทำความสะอาดอยู่ใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่นะ น่าจะเป็นข้อ C นะครับ รถบรรทุกติดอยู่บนถนนนะครับ The truck is stuck in traffic นั่นเอง ภาพนี้ครับสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ใครทำอะไรอย่างไรในภาพนี้นะครับ มาฟังว่าข้อไหนอธิบายได้ตรงที่สุดครับ ข้อ A บอกว่า she is examining a document closely ใช่ไหม ข้อ B ครับ she's trying to unlock the cabinet ใช่ไหมครับ ข้อ C she's printing the documents ใช่ไหมครับ ข้อ D she's putting a file into the cabinet ข้อไหนน่าจะใช่ครับ รอบที่ 2 นะครับ ข้อ A she's examining a document closely. ข้อ B ครับ she's trying to unlock the cabinet. ข้อ C ครับ she's printing the documents. และข้อ D she's putting a file into the cabinet. รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A she's examining a document closely. ข้อ B ครับ she's trying to unlock the cabinet.
ข้อ C ครับ She's printing the documents. และข้อ D She's putting a file into the cabinet. ข้อไหนน่าจะใช่ครับ ตอบข้อ A นี่ไม่ใช่นะครับข้อ D นะครับ ถูกต้อง She's putting a file into the cabinet. เธอกำลังใส่เอกสารเข้าไปในตู้เอกสารนะครับคำนี้คือ cabinet cabinet เน้นที่พยางค์แรกนะครับ cabinet cabinet คือตู้เก็บเอกสารนะครับคำนี้คือ file file นะครับ แปลว่าเอกสารนะครับ file โอเค ข้อ A ทำไมผิดครับ ข้อ A บอกว่า She is examining a document closely. เธอกำลังตรวจสอบเอกสาร ตรงนี้ก็แปลว่าอย่างใกล้ชิด หรือตรงนี้จะแปลว่าอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เธอกำลังตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดเลยใช่ไหม ไม่น่าใช่นะครับ ตาไม่ได้มองที่เอกสารเลยนะ ตามองที่ตู้ตรงนี้มากกว่านะครับ ข้อนี้ก็ไม่น่าจะใช่ครับ ข้อ B She's trying to unlock the cabinet. เธอกำลังปลดล็อกนะครับ เปิดล็อกตู้เอกสารครับ ใช่ไหม ไม่มีล็อกด้วยซ้ำนะครับ ไม่มีกุญแจเลยนะครับ ไม่น่าใช่ ข้อ C She's printing the documents. เธอกำลังปริ้นเอกสารอยู่ครับ ก็ไม่น่าใช่ ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีเครื่องปริ้นเลย น่าจะเป็นข้อ D นะครับ เธอกำลังเก็บเอกสารเข้าไปในตู้นั่นเองนะครับ She's putting a file into the cabinet นั่นเองครับ ภาพนี้บ้างครับ ใครทำอะไรครับ อยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นบ้าง มาฟังว่าข้อไหนบรรยายได้ตรงที่สุดนะครับ ข้อ A บอกว่า A woman is boarding a plane ใช่ไหมครับ ข้อ B A woman is dragging a suitcase ใช่ไหมเอ่ย ข้อ C ครับ A woman is reading a timetable ใช่ไหมครับ ข้อ D A woman is handing over her ticket อีกรอบนะครับ ข้อ A A woman is boarding a plane. ข้อ B ครับ A woman is dragging a suitcase. ข้อ C ครับ A woman is reading a timetable. และข้อ D A woman is handing over her ticket. รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A A woman is boarding a plane. ข้อ B A woman is dragging a suitcase. ข้อ C ครับ A woman is reading a timetable. และข้อ D ครับ A woman is handing over her ticket. เฉลยครับ ภาพนี้ตรงกับข้อไหนครับ A B C D ตอบข้อ D ก็ผิดแน่นอนครับ ข้อ C นั่นเองถูกต้องนะครับ A woman is reading a timetable. ผู้หญิงคนหนึ่งครับกำลังยืนอ่านตารางเวลาอยู่นะครับคำว่า timetable ก็คือตารางเวลานะครับเนี่ยว่าเครื่องออกกี่โมงมากี่โมงนะครับ เธอกำลังดูอยู่ตรงนี้ก็แปลว่า she's reading a timetable นั่นเอง ข้อ A บอกว่าอะไรครับ ข้อ A A woman is boarding a plane. Boarding ก็แปลว่าขึ้นนะครับ ขึ้นใช้กับพวกรถไฟหรือเครื่องบินเนาะ เธอกำลังขึ้นเครื่องบินครับ ใช่ไหม <laughs> ยังไม่ใช่เนาะอาจจะแค่มาถึงสนามบินแล้วก็ดูเวลาอยู่นะครับ ข้อ B A woman is dragging a suitcase. ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังลากกระเป๋าเดินทางอยู่ครับ suitcase มีเห็นไหม suitcase แต่ว่าไม่ได้ลากนะครับ เธอกำลังยืนอยู่นะครับ ไม่ได้ลากไปไหนนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อ D A woman is handing over her ticket. ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังส่งตั๋วของเธอออกไปนะครับ ให้คนอื่นใช่ไหม ก็ไม่ใช่อาจจะเป็นขั้นตอนของการเข้าเกตมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะกำลังยืนดูตารางเวลาอยู่นะครับ A woman is reading a timetable นั่นเองครับ ภาพสุดท้ายครับพ่อหนุ่มคนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ข้อ A The man is stretching before running. ข้อ B ครับ The man is checking his watch. ข้อ C ครับ The man is tying his shoelaces. ข้อ D ครับ The man is changing his shoes. ข้อไหนน่าจะใช่ครับ อีกรอบนะครับ ข้อ A The man is stretching before running. ข้อ B ครับ The man is checking his watch. ข้อ C ครับ The man is tying his shoelaces. ข้อ D ครับ The man is changing his shoes. รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A The man is stretching before running. ข้อ B ครับ The man is checking his watch. และข้อ C ครับ The man is tying his shoelaces. สุดท้าย The man is changing his shoes. ฟังจบแล้วครับ คิดว่าข้อไหนตรงที่สุดครับ ข้อ D หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ ข้อ C นั่นเองนะครับ The man is tying his shoelaces. ผู้ชายคนหนึ่งกำลังผูกเชือกรองเท้าของเขานะครับ tying ก็คือว่าผูกเข้าด้วยกันนะครับ tying his shoelaces ก็คือเชือกรองเท้านะครับเขากำลังผูกเชือกอยู่เห็นไหม อันนี้ก็หลุดนะครับ ไม่ได้ผูก อันนี้กำลังผูกอยู่นะครับถูกต้อง ข้อ A ครับ บอกว่า The man is stretching before running แปลว่า stretching ก็คือยืดกล้ามเนื้อนะครับ ให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะไปวิ่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ ข้อ B The man is checking his watch. ผู้ชายคนหนึ่งกำลังดูนาฬิกาครับ ดูเวลาอยู่นะครับ ใช่ไหม ไม่ได้ใส่ watch ด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่นะครับ ข้อ D คือ The man is changing his shoes. ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเปลี่ยนรองเท้าครับ ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่าเขามีคู่เดียวเห็นไหม ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เขาแค่ผูกเชือกรองเท้าก็คือ The man is tying his shoelaces หรือว่า The man is tying his shoes ก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทำได้กี่คะแนนพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จำไว้นะครับว่าเวลาใช้ภาษาอังกฤษฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ต้องกลัวผิดนะครับ เพราะถ้ากลัวผิดก็ไม่มีวันเก่งนะครับ ยิ่งกล้าใช้เราก็จะยิ่งเก่งนะครับ กล้าผิดกล้าใช้เก่งขึ้นแน่นอนครับ แบบฝึกหัดครับคำนี้ออกเสียงยังไงครับ ระหว่างข้อ A ครับ print print หรือว่าข้อ B ครับ printed Printed สังเกตนะ มี ed นะครับ อ่านว่า print หรือว่า printed เฮ้ยคำไหนดี ข้อ A ครับ print ข้อ B printed คิดว่าคำไหนครับ เป็นข้อ A ก็พิมพ์ A ในคอมเมนต์นะครับ print ถ้าคิดว่าเป็นข้อ B printed ก็พิมพ์ B ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอให้สนุกกับภาษาอังกฤษไม่ต้องกลัวผิดนะครับ ผิดก็ขำกับมันแล้วก็ฝึกต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้มีความสุขกับภาษาอังกฤษนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ